ดราม่าชาวหาดใหญ่น่ารักไม่เถื่อน ท่ามกลางน้ำท่วม เสียงสะท้อนจากโซเชียลที่บิดเบี้ยวภาพลักษณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา 23-30 พฤศจิกายน 2568 สถานการณ์น้ำท่วมหนักในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ได้กลายเป็นจุดเดือดบนโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะแพลตฟอร์ม X Twitter ที่กระแสดราม่าภาพลักษณ์ชาวหาดใหญ่พุ่งสูงสุด ชาวสงขลาและผู้ประสบภัยจำนวนมาก ออกมาลั่นผ่านโพสต์และ report ว่า คนหาดใหญ่น่ารักมาก ไม่เถื่อนเหมือนในโซเชียล ท่ามกลางคลิปวิดีโอและภาพถ่ายที่ถูกแชร์แบบไวรัล แสดงพฤติกรรมไม่น่ารัก เช่น การแย่งอาหาร การด่าทอกู้ภัย หรือการขโมยของจากศูนย์ช่วยเหลือ สร้างความขัดแย้งระหว่างภาพจริงในพื้นที่กับภาพบิดเบี้ยวบนเน็ต ดราม่านี้ไม่เพียงสะท้อนปัญหา cyberbully แต่ยังเผยช่องว่างระหว่างการช่วยเหลือจริง กับการตีตราทางโซเชียล โดยยอดโพสต์เกี่ยวข้องทะลุ 50,000 โพสต์ใน 7 วัน สะท้อนว่าภัยพิบัติไม่ใช่แค่น้ำท่วม แต่รวมถึงคลื่นดราม่าที่ซ้ำเติมผู้เดือดร้อน พื้นหลังวิกฤต น้ำท่วมหาดใหญ่ที่หนักสุดรอบ 300 ปี น้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้เริ่มรุนแรงตั้งแต่วันที่ 20 พย 2568 จากฝนตกหนักสะสม 603 มิลลิเมตรในวันเดียว 21 พย ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยายืนยันว่าเป็นฝนหนักสุดในรอบ 300 ปี ส่งผลให้คลองอู่ตะเภาและคลองใหญ่ล้นตลิ่ง น้ำทะลักเข้าตัวเมืองสูงกว่า 2-5 เมตร กระทบประชาชนกว่า 630,423 คน ใน 16 อำเภอของสงขลา ข้อมูลจากกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลา ผู้ว่าสุรศักดิ์ พันธ์เจริญ สั่งอพยพทั้งอำเภอหาดใหญ่ตั้งแต่วันที่ 24 พย โดยใช้เรือและเจ็ตสกีเคลื่อนย้ายผู้ติดค้าง โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางอย่างผู้สูงอายุ เด็กเล็ก และผู้ป่วยติดเตียง จิสดา รายงานจากภาพดาวเทียม Sentinel 1A ว่าพื้นที่น้ำท่วมขังกว่า 334,895 ไร่ ครอบคลุมหาดใหญ่และใกล้เคียง ขณะที่ข้อมูล AIS ชี้ว่ามีเลขหมายโทรศัพท์กว่า 300,000 เลข ยังเคลื่อนไหวในโซนน้ำท่วม แสดงถึงผู้คนติดค้างจำนวนมาก ชาวบ้านหลายรายโพสต์ขอความช่วยเหลือผ่าน X เช่น @igno4k โพสต์วันที่ 24 พย ขออพยพบ้านเลขที่ 31/21 ถอราชยินดี ที่มีผู้สูงวัย2คน เด็ก1ขวบ และผู้ใหญ่2คนติดค้าง โดยผูกผ้าแดงไว้หน้าบ้านเป็นสัญญาณ ช่วยด้วยครับ น้ำลึกมาก เข้าไม่ถึง โพสต์นี้ได้รีโพสต์ 33 ครั้ง ช่วยให้ทีมกู้ภัยเข้าถึงได้ทัน แต่เบื้องหลังความทุกข์ยากนี้ โซเชียลกลับกลายเป็นดาบสองคม ชาวเน็ตจากทั่วประเทศที่เห็นคลิปช่วยเหลือ กลับตีตราว่าคนหาดใหญ่เถื่อน จากเหตุการณ์เล็กน้อยที่ถูกขยาย เช่น คลิปแย่งข้าวกล่อง หรือด่ากู้ภัยที่ขี่เจ็ตสกีเร็วเกินไป สร้างดราม่าที่ชาวสงขลาต้องออกมาปกป้อง จริงๆ แล้วน่ารักมาก แต่คลิปพวกนี้ตัดต่อบิดเบี้ยว จุดชนวนดราม่า คลิปไวรัลเถื่อนที่จุดไฟบน X ดราม่าพุ่งสูงสุดวันที่ 25-26 พย จากคลิปวิดีโอที่แพร่หลายบน X และ TikTok แสดงพฤติกรรมไม่น่ารักของผู้ประสบภัย เช่น คลิปจาก @oddibu วันที่ 26 พย ชาวหาดใหญ่บอก ได้ชุดนี้ช่วยชุดอื่นไม่มีใครเข้ามาเลย ขณะที่ป่อเต็กตึงว่ายน้ำนำข้าวกล่องไปให้ แต่ถูกตีความว่าบ่นด่า จนคลิปนี้ยอดวิวทะลุ 21,000 ครั้ง ชาวเน็ตบางรายคอมเมนต์ คนหาดใหญ่ขี้เกียจต้องรอช่วยถึงจะขยับ อีกคลิปดังจาก Bright TV News วันที่ 25 พย แสดงกู้ภัยขี่เจ็ตสกีเร็วเพื่ออพยพด่วน แต่ชาวบ้านโพสต์ด่า ขี่เร็วเกินเกือบโดนคลื่นซัด จนทีมกู้ภัยประกาศหยุดช่วยชั่วคราว เพราะผู้ประสบภัยไม่เข้าใจการทำงาน สร้างกระแสเถื่อนว่อน X ผู้ใช้ @ZIZNZIZ โพสต์วันที่ 29 พย หาดใหญ่นี้เป็นเมืองที่น้ำท่วมใหญ่ประจำ แต่พฤติกรรมหลายอย่างรอบหน้าเนี่ยความช่วยเหลืออาจจะน้อยลงเยอะ จะว่าคนแย่เป็นส่วนน้อย เราว่าก็ไม่น้อยละ คนติดอยู่ในน้ำก็เป็นทั้งขี้ขโมย ปากร้าย ถ่ายคลิปเอาไปลงโซเชียลด่า ได้ยอดวิว 69 ครั้ง สะท้อนความผิดหวังจากส่วนน้อยที่ถูกเหมารวม นอกจากนี้ ดราม่าเทศบาลนครหาดใหญ่ยิ่งซ้ำเติม เมื่อนายกเทศบาลไลฟ์ก่อนน้ำท่วมว่า เอาอยู่ แต่สุดท้ายน้ำท่วม 100%ชาวเน็ตขุดคลิปเก่าโจมตี โกหกประชาชน และเพจเทศบาลโพสต์แจ้งยกรถบนสะพานออกไป ถูกด่าไม่ช่วยแก้ปัญหา แต่มาสั่งย้ายของจาก YouTube ข่าวเช้าหัวเขียว 29 พย ชาวเน็ตจากกรุงเทพและภาคอื่น ๆ โพสต์เหมารวม คนใต้เถื่อนไม่รู้จักขอบคุณ จนเกิดแฮชแท็ก #หาดใหญ่เถื่อน ที่ trending วันที่ 27 พย ชาวสงขลาลั่น น่ารักไม่เถื่อน เสียงปกป้องจากพื้นจริงท่ามกลางพายุวิจารณ์ ชาวสงขลาและอาสาที่อยู่ในพื้นที่ต่างลุกขึ้นลั่นบน X เพื่อปกป้องภาพลักษณ์ โดยเน้นว่าคลิปโซเชียลบิดเบี้ยว ส่วนใหญ่คนหาดใหญ่น่ารักและเข้มแข็งมาก @serenista66 โพสต์วันที่ 28 พย วันนี้โทรคุยกับที่บ้าน เขาเล่าว่าไม่แสดงออกให้คนในบ้านต้องกังวลเพิ่ม แต่ได้ระบายกับเราแล้วเบาลง มันมีข่าวภาพแย่ๆของคนหาดใหญ่ มีคนใช้คำพูดเหมารวมด้วยนะ คนที่ช้ำจะตายอยู่แล้ว ต้องมาเจอคำพูดตัดสินแย่ๆจากหลายคนอีก ยิ่งโคตรสงสารเขา โพสต์นี้ยอดวิว 167,800 ครั้ง รีโพสต์ 2,050 ครั้ง สะท้อนความเจ็บปวดจากเหมารวม @army เกลียว 33 girl โพสต์วันที่ 29 พย และคนหาดใหญ่เก่งชิบหายในสมการนี้ น้ำลดปุ๊บเคลียร์บ้านปั๊บ เสียใจโคตรแต่ไปต่อ ใครน้ำไม่ท่วมก็ลุกมาแจกข้าวให้ความช่วยเหลือ สักพักน้ำท่วม พอน้ำลดก็ทำต่อ บางคนสูญเสียคนในครอบครัวก็ยังมาช่วย ได้รีโพสต์ 13 ครั้ง ชื่นชมความเข้มแข็งของชาวหาดใหญ่ที่ช่วยเหลือกันเอง แม้สูญเสียหนัก @subteen x annie วันที่ 25 พย ในวิกฤตแบบนี้น้ำใจคนไทยก็ยังงดงามเสมอเลย บางคนที่ไม่ได้อาการหนัก พยายามช่วยกันบอกให้เขาไปช่วยเคสที่หนักก่อน บอกว่าบ้านนั้นไฟไหม้ บ้านนั้นติดเตียง มีเด็ก อะไรเห็นแล้วน้ำตาจะไหล ยอดวิว 397 ครั้ง แสดงภาพน่ารักที่โซเชียลมองข้าม ชาวสงขลาอื่นๆ เช่น @mammy lookate วันที่ 28 พย ใช่ค่ะ คนไทยช่วยเหลือกันดีมาก แต่เราจะมีรัฐบาลไปทำไม อีกประเด็นหนึ่งคือผู้นำท้องถิ่นที่บอกก่อนหน้านี้ที่น้ำจะมารอบสอง ที่บอกหาดใหญ่ปลอดภัยแล้ว เขาหายไปไหน ชี้ว่าปัญหาจริงคือรัฐล้มเหลว ไม่ใช่ชาวบ้านเถื่อน @p Porter วันที่ 25 พย เล่าว่า พ่อกับแม่โทรมาบอกหาดใหญ่คือวิกฤตมาก พ่อบอกแค่โดนตัดน้ำรองน้ำฝนอาบเอา หนักกว่าเยอะ เป็นเมืองบาดาลไปแล้วอะจะเอาเรือไปช่วยก็เอาเข้าไม่ได้ รถมันจมอยู่เยอะ สะท้อนความทุกข์ที่ไม่ใช่เถื่อน แต่เป็นสิ้นหวัง จากข้อมูล Social Listening DXT 360 วันที่ 20 ถึง 25 พย พบโพสต์ขอช่วยเหลือกว่า 16,000 ข้อความบน X Facebook และ TikTok ชาวเน็ตใช้โซเชียลเป็นโทรฉุกเฉิน เพราะโทรไม่ติด แต่กลับถูกตีตราจากคลิปตัดต่อทำให้ชาวสงขลาต้องโพสต์โต้ คนหาดใหญ่น่ารักช่วยกันเองตั้งแต่แรก สรุปดราม่า สงคราม toxic ปะทะน้ำใจไทย จากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่ดึงคอมเมนต์นับหมื่นบนโลกออนไลน์ จนเสียงแตกเป็นสองฝั่งชัดเจน เริ่มกันที่ฝั่งวิจารณ์ หรือแง่มุมที่สะท้อนความผิดหวัง ผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียบางส่วนมองว่า คนที่ติดอยู่ในน้ำ บางกลุ่มทำตัวเป็นขี้ขโมย ปากร้ายและเอาแต่ใจตัวเองจริง ๆ กระแสนี้ลามไปถึงเว็บบอร์ดอย่างพันทิปและ Reddit ที่มีการเหมารวมว่า คนใต้ขี้เกียจรัฐช่วยไม่ถึงเพราะไม่ขอบคุณ มีการโยงไปถึงดราม่าในพื้นที่เขต 8 หาดใหญ่ ที่ถูกลือว่าเป็นพื้นที่สีแดง จนต้องส่งหน่วยซีลและตชดเข้าไป เพราะสถานการณ์รุนแรงเกินกว่าปกติ เสียงของชาวสงขลาที่บอกว่า พวกเราน่ารักไม่ได้เถื่อน คือเสียงแห่งความจริง ท่ามกลางระดับน้ำที่กำลังลดลง หวังว่าดราม่านี้จะจบลงด้วยน้ำใจของคนไทย และขอส่งกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างปลอดภัยครับ